ทางอธิบดีกรมอนามัยค่ะ เปิดคลินิกส่งเสริมการมีบุตรคุณภาพ ศูนย์อนามัยที่ 12 จังหวัดยะลานะคะ มีการสานนโยบายกระทรวงสาธารณสุข สร้างแม่คุณภาพเพื่อลูกคุณภาพ แก้ปัญหาเด็กเกิดน้อยด้อยคุณภาพค่ะ แพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุลนะคะ อธิบดีกรมอนามัยได้ลงพื้นที่จังหวัดยะลา เพื่อเป็นประธานในการเปิดคลินิกส่งเสริมการมีบุตรคุณภาพ Give Birth Grace World โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา ร่วมกับนายแพทย์อรรถสิทธิ์แดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา และหน่วยงานในสังกัด เพื่อให้บริการประชาชนส่งเสริมการมีบุตรอย่างมีคุณภาพ และให้ผู้สมรสเข้าถึงบริการคลินิกส่งเสริมการมีบุตร และบริการตรวจรักษาภาวะมีบุตรยาก แก้ปัญหาเด็กเกิดน้อยด้อยคุณภาพ โดยแพทย์หญิงอัชรานะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางกระทรวงสาธารณสุขสนับสนุนให้โรงพยาบาลทุกแห่งมีคลินิกส่งเสริมการมีบุตรคุณภาพ โดยจะเน้นที่คู่สมรสคู่ที่อยู่ด้วยกันและอยากมีลูกแต่ไม่มี จะให้คำแนะนำและสามารถใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ ในการจัดบริการแก้ไขปัญหาการมีบุตรยากได้ค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนของกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ทำแค่คลินิกส่งเสริมการมีบุตรคุณภาพ ยังรวมไปถึงการดูแลเด็กที่เกิดมาจนกระทั่งเข้าสู่โรงเรียน โดยใช้โครงการมหัศจรรย์ 2,500 วันของกรมอนามัย สิ่งที่ทุกคนเป็นกังวลคือเราจะมีศูนย์รับเลี้ยงเด็กที่มีคุณภาพหรือไม่ ก็มีนโยบายของกรมอนามัยที่จะอบรมผู้ดูแลเด็กตามมาตรฐานของกรมอนามัย ทั้งนี้พบว่าศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา พบอัตราเจริญพันธุ์รวมประจำปี 2565 ประกอบไปด้วยจังหวัดพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานีนราธิวาสอยู่ที่ 0.87 1 1.22 1.31 1.72 และ 1.88 ตามลำดับค่ะ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 1.47 มีเพียงจังหวัดยะลาเท่านั้นที่มีค่า TFR อยู่ที่ 2.27 ซึ่งยังถือว่าต่ำกว่าระดับทดแทน 2.1 จึงเร่งผลักดันให้การส่งเสริมการมีบุตรเป็นวาระสำคัญ และการจัดตั้งคลินิกส่งเสริมการมีบุตรคุณภาพ ศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลาครั้งนี้จะเป็นการช่วยขับเคลื่อน นโยบายกระทรวงสาธารณสุขในการส่งเสริมการมีบุตร โดยเปิดให้บริการตรวจสุขภาพก่อนสมรส วางแผนครอบครัว ให้คำปรึกษาการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิต เพื่อเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์การประเมินสืบค้น เพื่อหาสาเหตุภาวะการมีบุตรยากเบื้องต้น ให้บริการกระตุ้นการเหนี่ยวนำการตกไข่รวมถึงการฉีดอสุจิเข้าโพรงมดลูก และสามารถส่งต่อปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้อย่างเหมาะสมต่อไปด้วยค่ะ